ไม่ใช่กดผิดไปเชิญพี่เขามาพี่เขาไม่พร้อมทำไมอ่ะขอบคุณหัวใจกับพี่ปางด้วยครับหายแล้วโอเค พี่จ๋าขอโทษด้วยนะกดผิด สวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีครับแม่แม่พลยังคำอร่อยนะคะ จ้ะ ใครใครกินนี่มั่ง ลิ้นวัว เป็นสเต็กอะลิ้นวัวเออขอบคุณครับสอนรักปักลงกลางใจไม่ใช่กลางใจในกลางหัวเลยเนี่ย เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแล้วยุ่งเลย นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิคุณพี่จิโก สวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีครับเราพร้อมเลยอันกดสิคะไม่กดนะครับไม่กด ไม่ไปล้างจาน <laughs> ไม่ใช่โอ้โดนโนสิไม่ต้องล้างจาน หนูดูพี่ด่านช้างอ๋อโอเคด่านช้าง ตาสวยเห็นนะฮะ ขอบคุณขอบคุณพลุด้วยครับแต่พี่จิโกะนะครับขอบคุณแม่แต้วเมื่อกี้ด้วยกินเค้กกล้วยหอมของพี่ไหม ขอเป็นหลับหลับตากินได้ไหมหลับตากินได้ไหม เออกินไปมองไปแล้วรู้สึกแปลก ได้ได้เลยเหรอไม่ใช่ของพี่ของไอ้นี่ของพี่หนิง ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย ทำไมมาไลฟ์เฟซบ้างก็ในนี้ไลฟ์สนุกดีอยากได้ของขวัญ ขอบคุณพี่สุนันท์ด้วยนะครับ แต่เนี่ยมันเข้าไปดูหน้าไม่ได้นะดูหน้าพี่สุนันท์นะ พี่ส่งมาเชิญคุยกดผิดกดผิด พี่สุนันท์เปิดเสร็จไปนะเปิดเสร็จไปนะกดผิดกดผิด แสนใจแล้วนะครับขอบคุณนะครับ เออเนาะเลขป้องตันไม่เลขหางไปเลยล่ะ เซฮายจ้าพี่วี เห็น เอฟ ซี ไปนอนกันรอหนูโอ้โหเอ็นดูเอ็นดู กินเผ็ดไหมคะเมื่อก่อนเนี่ยกินเผ็ดบัดแย้รู้จัก กุ้งเต้นเคยกินหนูได้นอนไหมนอนสองชั่วโมงครับ
น่ารักนะคะ
ตัวเดียวอันเดียวไม่เอาหรอก
ฟังลูกชายนะคะเม้ามอย
ไม่ไหว ขอบคุณครับขอบคุณแม่เอนะครับขอบคุณแม่นันด้วยนะครับ
น่ารักนะ
กินอะไรง่ายๆเถอะนะไม่บางทีมันต้องลองคนเราอะ แต่กินปกติกินอยู่แล้วแต่บางทีเอ้ยลองหน่อยดีกว่า
อืม
ผัดเผ็ดงูงูไม่กินไม่กินไม่ไหว
อื
เมื่อไหร่อันจะมาเพชรบุรีลูกรอก่อนนะจ๊ะ
ม
ขอบคุณผอด้วยนะครับ สวัสดีครับใช้อะไรผิวสวยจังใช้ฟิลเตอร์นะจ๊ะเลือกใช้ได้เลยอยากใช้ไหนใช้ หน้าเนียนหน้าดีกว่าใช้ครีมเยอะ บอกเลย ไข่มดแดงกินไหมครับกิน ไข่มดแดงเห็ดเผาะก็เคยกิน
อร่อย ที่เจ้าหนูพูดมาอร่อยหมดแล้วลูก
เห็ดเผาะก็แปลกๆดีอ่ะ
อืม
เคยลองดิ่งพระสุธาไหมคืออะไร บันจี้จัมป์เหรอ หนูไปเที่ยวครอบครัวไปลองกินขา กบ ตอนแรกหนูไม่รู้มันคือขากบกินไปแล้วมันกรอบๆดีอ่ะแล้วสรุปอร่อยไหมไข่ผำก็เคยกิน ไข่เจียวไข่มดแดง ยังไม่เคยกินไข่เจียวไข่มดแดง
ไข่มดแดงอร่อยจ้ะลูก
ดิ่งพระสุธาคือเขียดทอดแล้วทำไมไม่เรียกว่าเขียดทอดล่ะ ขอบคุณไก่กุ๊กกุ๊กจากผอด้วยครับ อร่อยกบทอดกระเทียมคือไงพี่นุ้ยมาเป็นตัวเลยเหรอเป็นตัวหรือว่าเป็นเขาสับมา ขึ้นอยู่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งจ้ะ ใครดูอยู่ฝากกดไลค์แล้วก็ อันนี้ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ ทาลิปนี้สีปากสวยครับมันฟิลเตอร์ช่วยด้วยแม่